สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ กับกับผมผู้กองสมพานนะพี่น้อง วันนี้ก็ตรงกับวันที่สิบแปด เดือน กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาประมาณเก้าโมง เกือบสิบโมงนะครับพี่น้อง อยู่ที่บ่อกบสมพานฟาร์มกบบ้านโนนราศี ตำบลเขาไร่อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหันสารคามหาสารคามเนาะพี่น้อง อันนี้ต้องขออภัยเด้อเมื่อเช้านี่ผมลงไปทีนึงแล้วผม มาดัดแปลงเสียงใหม่ <laughs> เสียงบ่ม่วนปานใดเมื่อเช้านี่นะครับ ก็เลยเพิ่มมาอัดเสียงใหม่นะพี่น้อง อันที่ที่เราเห็นนี่นี่ก็คือ ลูกอ๊อดนะครับ ลูกอ๊อดที่เกิดจาก การซ้อมครั้งแรกนะพี่น้อง ผมว่ากำลังงามพี่น้องอันนี้อายุสองมื้อเลยพี่น้อง สองมื้อแล้วสองมื้อแล้วครับพี่น้อง กำลัง เป็นลูกน้ำยุงลายกำลังสิเป็นลูกอ๊อดนะครับกำลังสวยงามซ้ำนี่ แต่ว่าขยับเคลื่อนที่บ่ทันใดปานใดเขากำลังฟักโตอยู่ตอนนี้ สังเกตได้พี่น้องคันคันหลังดำๆเนี่ย ใส่ได้รถนะครับ คันคันขาวๆคือยังนอนอยู่ข้างๆ สีขาวๆเนี่ย แปลว่าเขาขาดอากาศหายใจพี่น้อง อัน ออกซิเจนบ่พอนะครับเขาต้องเพิ่มออกซิเจนให้เขาถ้าขาวๆถ้าอยู่ข้างๆถ้ามันสินอนอยู่ออกข้างๆท้องขาวๆนี่ ให้สังวรไว้เลยพี่น้องอันตรายนะครับเขาต้องเพิ่มออกซิเจนให้เขาทันทีนะครับ แต่อันนี้ผมเพิ่มไว้ ออกซิเจนบ่ขาดนะ ขาดแต่แดดซื่อๆพี่น้อง ถ้ามันมีแดดจักหน่อยนี่สบายเลยนี่ขาดแดดนะครับ เอฟ ซี ท่านใดบ่ทันได้เพาะนะพี่น้อง รีบเพาะเด้อพี่น้องเอ้ยมันสิบ่ทันเด้ช่วงนี้ กบกำลังไอ้ เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับตอนนี้เห็นเขาขายกันโลละเท่าไหร่ละแปดสิบเก้าสิบเลยพี่น้องราคาส่ง แต่ว่าราคา ราคาขายปลีกบ่ฮู้ว่าเท่าไหร่นะครับ คันผู้ใดมีก็ พอแม่พันธุ์พร้อมที่ขายก็จัดการเลยพี่น้อง คันบ่ทันพร้อมก็ รออีกสักหน่อยครับ ต้องเฮ็ดนะครับ แต่ว่าคันเฮ็ดก่อนนี่ได้เปรียบพี่น้อง ขายฮวกก็ได้ ขายลูกกบก็ได้นะครับ พี่น้องทั้งจังไดเนาะพี่น้องทั้งไอ้ สิงห์บุรี <laughs> ได้ลงไปเนาะคือว่าสิลงไปไว้นี่พี่น้อง ทั้งบ้านไผ่เด้อออกไปลงไปทั้งบ้านไผ่อะ ลงอีกเด้อพี่ครับลงอีกเด้อ ทั้งกรุงเทพมหานครหมู่นั้น ราชบุรีหมู่นั้นนะครับลงอีกเด้อพี่น้อง บ่ต้องรอบ่ต้องรอช้านะครับ นี่ เห็นลูกของผมนี่ อันนี้สองสองสองมื้อนี่ผมบ่ฮู้ว่าสิรอดบ่รอดกันเนี่ย แดดบ่ออกไหมพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ นี่ผมมาเห็นงานอยู่นี่แดดบ่ออกปานใดเมื่อวานก็บ่ออก เมื่อวานออกช่วงบ่ายบ่ายสี่โมงเนี่ยแดดออกนิดนึงนะครับ มื้อนี้ท่านเห็นแดดอยู่ จักสิออกบ่ออกนะครับ สำคัญก็คือ ต้องมีแดดพี่น้อง ลูกกบเนี่ยเอ้ยลูกอ๊อดเนี่ย ลูกกบก็คือกันต้องมีแดดในการปรุงอาหารในการย่อยอาหารนะครับ ถ้าบ่มีแดดนี่สิใหญ่ช้า เห็นชัดๆนี่พี่น้อง สองมื้อนี่ ใหญ่เท่ากับมื้อเดียวที่มีแดดนะเห็นบ่พี่น้องปกติ ถ้ามีแดดนี่มื้อเดียวนี่สิเป็นนั่นเลยสิเป็นส่ำนี้เลย ฮอดยามมื้อเช้ายี่สิบสี่ชั่วโมงปั๊บนี่ เขาสิเป็นแบบนี้เลยนะสิ สิแล่นนุกนิ่งนุกนิ่งได้ล่ะพี่น้อง สองมื้อนี่กินอาหารได้เลยนะอันนี้กินอาหารบ่ทันได้ด้วยซ้ำนี่ นะครับเราอย่าเพิ่งให้อาหาร เราต้องรอไปซะก่อน นะครับ มื้อนี้เราไม่ซื้ออาหารไปเขา ตอนนี้ต้องขออภัยเดี๋ยวมีเสียงรบกวนเสียงโทรศัพท์มาสักครู่นี่พี่น้อง ผมมา อัดเสียงอยู่เพียอยู่ที่ทำงานพี่อยู่ที่ตำรวจภูธรภาคสี่ ก็ <laughs> เลยมีเสียงโทรศัพท์ รบกวนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในห้องบันทึกเสียงผมนี่แหละ <laughs> ห้องทำงานส่วนตัวผมนี่นะครับ บางที่ก็ ผมต้องรับทั้งโทรศัพท์ รับโทรศัพท์จากพี่น้องเนี่ยโทรมา ปรึกษาเรื่องเล่าต่างๆนะครับ มาร้องทุกข์เนี่ยมา ขอคำปรึกษาเนี่ยนะครับก็เลยให้คำตอบมันไป ตาม ความรู้ที่มีตามประสบการณ์นะครับพี่น้อง ตามข้อกฎหมายตามหลักกฎหมายนำนะครับ มามาเบิ่งอันนี้พี่น้องอันนี้ อันนี้ชุดสองเลยพี่น้อง ภาพเบิ่งชุดสอง อายุหนึ่งวันพี่น้อง มันที่ห่างกันบ่ค่อยออกออกไข่ว่าหลายพี่น้องนี่เห็นบ่ ออกน้อยๆหนึ่ง แต่ว่าเมื่อมันเป็นโตแล้วก็ได้หลายก็ได้ เห็นว่าไข่น้อยๆก็ได้หลายก็ได้พี่น้องบ่ธรรมดาแต่เบิ่งสิได้หลายส่ำใดนะครับ ผมว่าสิเอาหมู่นี่ล่ะเป็นพ่อแม่พันธุ์ปีหน้า <laughs> หมู่บุกแรกนี่ออกยากๆนี่ เพราะว่าครบครบวันที่สิบ สี่สิบห้า กุมภาพันธ์ปีหน้าก็ครบหนึ่งปีหมดล่ะ มันก็สิออกไข่เต็มที่เลยนะครับมันเนี่ยได้อายุเต็มปี หนึ่งปีเต็มนี่มันสิไข่สิแก่ทันทีเลยพี่น้อง นี่ มันบ่ต้องรอยากนะครับ เห็นว่าพี่น้อง ห่างกันแค่มือเดียว ความแตกต่างก็เกิดขึ้นนะพี่น้องนี่ขนาดบ่มีแดดเด้นี่คันมีแดด สักครู่นี่ พี่น้องทั้งหนองกรุงศรีโทรมาพี่น้อง <laughs> อยากได้กบจักพันหนึ่งกันนะแล้วว่า ตอนนี้ว่าท่านมีแล้วกบพี่น้องเขาก็มีลูกอ๊อดนี่แหละชุดแรกนะครับ คันพี่น้องทั้งใดอยากได้ก็โทรมาจองไว้ก็ได้พี่น้องคิดว่าอีกหนึ่งเดือน หลายพวดลูกกบนะครับ อีกเดือนหนึ่งผมสิพาผลิตออกให้ท่านนะครับ ก็สิได้อยู่ดอกเดือนหนึ่งหนึ่งเดือนก็สิ รุ่นที่สอง รุ่นที่สองรุ่นที่สามนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็มีซ้ำเนี่ยรุ่นชุดแรกอยากจองก็จองได้เด้อพี่น้องเด้อ โทรมาเลยพี่น้องเบอร์โทรศัพท์ก็ตามที่ผมเอาลงไว้นี่แหละ นะครับ ลูกอ๊อดมื้อนี้ละสิได้นะครับเอาไปเฮ็ดพ่อแม่พันธุ์ปีหน้าได้อยู่พี่น้องรุ่นชุดนี้ นะครับเอาจงไว้เอาจักพันตัวก็พอนะครับ สำหรับท่านใดอยากเฮ็ดพ่อแม่พันธุ์ปีหน้านะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า ปลูกตะไคร้ลืมซับต้นตะไคร้เด้อพี่น้องกดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ